ทางเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกรณีที่อาจจะมีผู้ที่ปรับราคานะครับผมขอกราบวิงวอนนะครับท่านผู้ประกอบการทุกท่านครับรัฐบาลให้โอกาสในการที่พวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการคืนความสุขเฉลี่ยความสุขซึ่งกันและกันทำให้เครื่องจักรทางเศรษฐกิจของไทยนั้นขับเคลื่อนขอให้พวกเราได้ยึดมั่นนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพที่ดีนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยในการเพิ่มยอดขายนะครับได้กำไรเท่าเดิมนะครับแต่มียอดขายที่มากขึ้นนะครับผมคิดว่าพวกเราช่วยกันคนละไม้ละมือจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับต่อร้านค้าของเราซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าสำหรับพ่อค้าแม่ขายนั้นความเชื่อมั่นของชื่อของร้านนะครับของตราสินค้านั้นเป็นเรื่องที่กินได้ตลอดกินได้ยาวนานครับนะครับฝากเอาไว้ครับ
เดี๋ยวเติมเลย จูนยอด แม่ของ